วิธีการเย็บเก็บกันรุ่ยริมผ้าด้วยจักรเย็บผ้าแทนจักรโพ้งค่ะ ลายที่เราจะใช้นะคะก็จะเป็นหมวดที่1ค่ะ แล้วก็เลือกลายเป็นลายที่8นะคะ จะเป็นลายซิกแซก แล้วก็เพิ่มความกว้างขึ้นให้สุดเลยค่ะ ตีนผีที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นตีนผีเอ็นค่ะ ใส่ตีนผีเลยค่ะ เราจะสอดริมผ้านะคะ ให้อยู่ตรงกลางของตีนผีนะคะ เริ่มเย็บให้จับหางด้ายด้านหลังนิดนึงค่ะ แล้วก็เย็บได้เลยค่ะ แล้วก็จับริมผ้านะคะ ให้อยู่ตรงกลางของตีนผีตลอดแนว เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้เป็นตะเข็บนะคะ กันรุ่ยเป็นลายซิกแซกนะคะ สามารถใช้แทนจักรโพ้งได้ค่ะ